ไปดูเรื่องราวสถานการณ์ของการเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลป่าชิงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากพบว่าบ้านหลังนี้นะคะใช้เป็นที่ซุกซ่อนและก็ประกอบวัตถุระเบิด โดยวันนี้เจ้าที่ตรวจยึดนะคะอุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการประกอบระเบิดได้หลายรายการ รวมไปถึงบางส่วนค่ะพบว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์และก็พร้อมนำไปก่อเหตุ โดยวันนี้เจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลป่าชิงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาโดยพบว่าวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ตรวจยึดในครั้งนี้ค่ะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำไปประกอบเป็นระเบิดได้เป็นจำนวนมากค่ะ โดยพบว่ามีทั้งแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์สายไฟโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนับสิบเครื่องรวมถึงถังดับเพลิงเก่าท่อ พี วี ซี ท่อเหล็ก ลูกปลายค่ะเสื้อลายพรางเสื้อชรบอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์รวมถึงวิทยุสื่อสารปืนดัดแปลงจากท่อ พี วี ซี โดยทางเจ้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าและก็ชุด อี โอ ดี นะคะได้เข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยทั้งหมดเบื้องต้นพบว่าชิ้นส่วนหลายรายการสามารถนำไปประกอบเป็นระเบิดได้ขาดเพียงดินระเบิดกับตัวจุดชนวนเท่านั้นค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวชายห้าคนที่อยู่ในบ้านไปทำการสอบสวนซึ่งทั้งหมดเป็นเครือญาติกันถึงที่มาที่ไปของวัตถุต้องสงสัยทั้งหมดว่านำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรและยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะว่าเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาในช่วงที่ผ่านมาและมีการนำรายชื่อของทั้งห้าคนนะคะที่ไปตรวจสอบโดยตำรวจระบุว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน สำหรับการตรวจยึดวัตถุต้องสงสัยในครั้งนี้ที่ได้เป็นจำนวนมากนะคะเป็นผลมาจากเจ้าที่ฝ่ายปกครองรับแจ้งค่ะว่าเข้าไปช่วยระงับเหตุคนคุ้มคลั่งในพื้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่เก้าตำบลป่าชิงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะและระหว่างทางพบชายต้องสงสัยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาจึงขอตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนสิบเม็ดค่ะขอไปพบยาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งเม็ดจากนั้นนำตัวไปตรวจค้นที่บ้านนะคะแล้วก็พบชายสี่คนกำลังเสพยาบ้ากันอยู่พร้อมกับยาบ้าอีกหนึ่งร้อยเม็ดและจากการตรวจค้นภายในบ้านปรากฏว่าพบวัตถุต้องสงสัยที่สามารถนำไปประกอบเป็นระเบิดได้เป็นจำนวนมากตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ